จากได้มานะ นี่ไซส์ โอเคครับผมขยับมาอีกหน่อยครับเหยื่อก็ยังใช้เป็นสีเดิมครับผมสีน้ำเงิน ก็นะครับ หมายว่าต้องตีต้องตีไกลๆนะเพราะว่าพื้นที่มันน้ำมันใสครับปลามองเห็นคน ตีไกลๆ กัดนะไม้แรกกัดเลยนะ ปลามันยังไม่ระแวงครับผม แต่ว่าไม่คาบ มันก็กัดเหมือนกัดระแวงนั่นแหละ อืม อุ้ยหลุด โอ้ยเสียดายอ่ะใหญ่ ดิ้นหลุดนะครับ โอ้ย โหเสียดายเลยนะครับ น่าจะใส่เป็นโลดิ้นหลุดนะครับสะบัดปับปับปับ ปัดโถ ยี อีหนู เพียง เดี๋ยวเอาใหม่ อะไรครับผมปลามันดิ้นหลุดนะก็เป็นเรื่องปกติ โหสะบัดแรงมากเลยเมื่อกี้เนี่ย คันงงเลย น่าจะใส่เป็นโลเลย แรงดีครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเอาใหม่ครับหนูยางมีได้มีหลุดครับผมเป็นเรื่องปกติ อ่ะ โอเคครับผมหลังจากหลุดไปนะครับแต่ว่า มันก็ น่าจะมีกัดอีกแต่ลองนะครับเพราะว่า มันมีช่องแบบนี้ครับ หมายมันบังคับนะหลุดไม่เป็นไร หลุดก็ปล่อยให้มันไป ขยายพันธุ์ แต่ก็เสียดายอยู่เพราะว่ามันใหญ่ครับ มันไม่ได้หลุดไซส์เล็กๆมองเห็นไหมริมๆมองเห็นเข้าไปอย่างนั้น
หืม ยิ่งเข้ายิ่งมองไม่เห็นอะ
เข้าไปจะมองไม่เห็นไง เยอะมาก อือหือ ตอนแรกกัดไม่ดุไม่โดนนะครับกัดระแวงอยู่แล้วก็ ผมกระชากเหยื่อแล้วก็เนี่ยครับมันก็กัดซ้ำเลยนะครับเคล็ดลับเลย ดูไซส์ แต่ใหญ่นะครับ ก็เป็นหนูยางครับผม ก็หลังจากหลุดไปครับ ก็ตีอีกก็มีกัดอีกเพราะว่า หมายมันยังไงอะปลาไม่ระแวงครับผม และเหยื่อวัดติดง่ายด้วย ก็เป็นผลพลอยได้อีกครับผม ลงไปเลยครับ หนูยางแคะ ลำคอเลยครับผม ฝากแล้วครับผมแต่เป็นโล ตอนนี้ก็มีวางขายทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมไปหา หาดูติดกล่องกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหยื่อตกปลาช่อนครับ ใช้ง่าย ลองใช้ดูครับ การันตีเลย หนูยางแคะในค่ายบาลัวครับผม สุดยอด มาเริ่มเลยครับผม นะครับ หลังจากหลุดไปครับ เราคิดบวกไว้เสมอว่า ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าวัดแล้วมัน ติดแทบทุกตัวก็อาจจะมีหลุดแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการได้ครับ สูงกว่า เดี๋ยวติดต่อหนูยางครับ ก็จะเปลี่ยนสีก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย สับตัวเดียวเลยขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลย กัดทุกสี มันน่าจะกัดอยู่ อืม ชะโดแว้นครับ มีชะโดด้วยนะครับนะร้อยเห็นตัวเลย ใช้ประมาณสักปลอกแฮนด์รถนะครับ บางทีไม่กัด บางทีก็น่าจะเป็นชะโดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าชะโดใหม่นี้ผมก็โดนมาหลายตัวแล้วใช้ประมาณสามขีดครับสองสามขีดแต่หลายตัวเลย เจ้า โอ้ มันใหญ่มาก เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูดิ ไซส์ เป็นโล มันจะกัดตอนที่เหยื่อจะขึ้นฝั่งตลอดนะปลาจากที่สังเกตนะครับต้องคอยระวัง โอ้เป็นโลครับผม โคตรเติมเลยใจใหญ่เงี้ย ไซส์แบบประทับใจเลยนะครับ คือนี่ข้อดีคือนี่ครับหนูยางครับผม ผมบอกแล้วว่า อย่าสะกิดแล้วติดปาก โอ้โห สโลแกน โอเคผมฝากด้วยครับผมหนูยางแคะลองดูตามร้านใกล้บ้านครับผม ลองเลยครับผมแล้วควรจะติดใจ ดูจากการวัดปลาแล้ว วัดติดง่ายครับยิ่งตัวนิ้วโป้งก็วัดติดนะครับลองดู ไม่ลอง ผมพูดไปแล้วจะหาว่าโม้ถ้าคุณยังไม่ลอง สัญญาผม ดำไปหมดแล้วมือ กดปลาจนมือดำไปหมดแล้วเช็ดกางเกงกันนะครับ กางเกง <laughs> เช็ดแหลกไม่สนแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวตีต่อครับผม บันเทิงแล้วนะ โอ้โหปลาดุกตัวโคตรใหญ่เลย ก็กัดตอนที่จะยกเหยื่อขึ้นนะครับ ต้องคอยระวัง ดู ไปเดินดูเลยครับ แต่ตีตรงนู้น เอาไกลๆหน่อย อุ้ยไล่ น้ำเป็นคลื่นเลยเห็นปะ โอ้โหเรียบร้อย ชีวิตถ้าไม่ทันนะครับ กัดงูวิ่งเลยนะ ตัวน้อยเดียว กัดแล้ววิ่งเลยนะดู ผิดจากตรงนี้เลย ตัวนี้น่าจะเล็กสุดแล้วครับจากที่ได้มานะ นี่ไซส์ ไซส์โลมาสองตัวครับแล้วก็เกือบโลตัวนึง นี่ก็ไซส์ขีด โอเคครับผมหนูครับยางแคะ ก็กัดติดทุกไซส์นะครับนี่ครับ ใช้ง่ายได้ตัวเพราะว่า ดูผมวัดไม่เป็นทรงแบบเมื่อกี้ยังวัดยังติดเลยนะครับวัดแบบ เหมือนว่ามันจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ สะบัดติดให้นะครับหนูยางแคะครับผม โอเคผมฝากด้วยผม การันตี เรื่องการได้ตัว สุดยอด โอเคครับผมเปลี่ยนมุมละมุมนี้น่าจะตีง่ายหน่อย ก็เดี๋ยวว่าจะ ลองเปลี่ยนสีเหยื่อบ้างนะครับ ใช้สีเดิมเดี๋ยวหาว่า กัดสีเดียวอีก ใช้สีอะไรดี สี สีน้ำตาลผมไม่ได้ใช้เลยนะไม่ค่อยได้ใช้เลยเอามาใช้มั้งดีกว่า นี่ครับสีน้ำตาล ต้องซูมที่มือนะมือเลอะมาก มือโคตรดำเลย เท่าล้วนๆเลย กัดคนตีนอะกัดไม่คาบเหยื่อ เอาติดเลย ไม่ได้วัดนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ผมไม่ได้วัดเลยนะครับ <laughs> กัดกระชากเหยื่อนะครับนี่โอ้โหจะหลุดจะหลุด โอ้โห ออกเลย นี่ครับชะตาขาด วิ่งมาโฉบแล้วก็ติดเลยผมไม่ได้วัดหรอกส่งสายไม่ทัน โอเคครับผมเนี่ยครับ หนูยางแคะครับผมบอกแล้ว อันนี้วิ่งโฉบยังติดนะครับเราวัดจะไปเหลืออะไร หนูยางแคะสีน้ำตาลครับผม ก็ฝากผลงานฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ตึงจัด บอกแล้วเหยื่อตึง <laughs> ฝากแล้วครับผมก็ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ หนักอยู่ที่หกกรัมนะครับแล้วก็ยาว สามจุดห้า โอเคครับผม สุดยอด